สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่พามาชมรถเกี่ยวปลาเหลานะครับ ซื้อมาจากสัปเหร่อนะครับโอ้ไอ้ลวดไม่ใส่ปะ ฮะลวดไม่ปะ จะว่ามาจากบ้านนะ
หมอผมซื้อมาใหม่
นะ นี่ อู้ เกียร์เป็นร่องสิเลยวะ ไม่เลยเนาะ นี่ครับ ปลาเหลาให้ช่างเชื่อมมาเก็บงานครับเสริม มองได้บอดีเขาเสริมอย่างเดียวครับเบิ่งเบิ่งแผลเชื่อมเบิ่งแผลเชื่อมฮะ ปูดำไปใส่บุนี่ ถอดได้ปะ นี่แหวนน้ำเด้อ นี่แหวนทองแดงเลย กันค่ายมานำเนี่ย หลอดนึง เชื่อมครับพี่น้อง ฮะ ลูกเดียว ลูกนึงซื้อมาเลยดิใช่เลยดิ อะไรมาครบเหรอครับมึงเผา เผาปั๊ม ถ่ายเครื่องวินถ่ายเครื่องใส่มาเบิดแล้วพี่น้องพร้อมส้นครับเบิ่งเผาแบบเพิ่นนี่ล่ะ เผาแบบยืมเขามาครับเขาไปเอาลูกปืนมา ใส่ยอยฟูโซ่ครับ ยอยฟูโซ่น็อตเนิร์ดซื้อมาหมดแล้ว นะครับก็ปลาเราจัดเต็มครับนี่ เดินท่อใหม่ด้วยนะครับเทอร์โบเทอร์โบเดินใหม่นะครับนี่ เพราะว่า เทอร์โบเก่ามันมันอยู่สูงครับมันมันอยู่อีกด้านหนึ่งครับแล้วก็มันชนรางขี้รีบครับก็เลยกลับลงครับก็ต้องเดินท่ออากาศใหม่นะครับ ท่ออากาศท่อเสีย ต้องเดินใหม่นะครับ ของแท้คือเก่าแล้วพี่น้อง มาทาน เครื่องสดๆครับบ่าวโฮมก็มาแล้วนะครับพี่น้อง บ่าวโฮมมาแล้ว กำลัง สิตัดก้อนครับใส่กล่องห้องสองร้อยครับ เอาเครื่อง เอ็ม ดี มาใส่ นี่ขึ้นไม่แรงแล้วเปลี่ยนก่อนครับ
คู่ตัวจ้า
จังไหน
หูอยู่
ขึ้นวะ แม่มันอยู่ปะ
หาห้องนะ
ไม่แรงไม่ได้ล็อกมันเคยขึ้นบ่เจ้านายเออ อ่านเห็นบ่ขึ้นจ่อยโอ้
เมื่อที่มาดิ
บาดสิว่าไม่แรงบ่ล็อกเนาะโยกแงกๆอยู่ มื้อนี้สร้างมาสามครับบ่าวโฮมตัดเปลี่ยนก้อนช่วงล่างใหม่ครับ เจเรนูโอนมาเลยครับสองแสน <laughs> บ่าวโฮมบอกว่าเดี๋ยวสิคุยกันมื้อแรงครับ จัดเต็มมือเอา ถือกด้าเลยครับ <laughs> ใช้มาสองหมื่นสองหมื่นนี่ว่าล่ะ นี่ครับ
ทุกปี
นะ
เกี่ยวกับปีสองสามร้อยได้
เออ ขัดเกี่ยวจำนั้นไม่ต้องไปเกี่ยวหอดสารคามเนาะอยู่บ้านก็มีให้เกี่ยวอยู่สามร้อยเลย แต่ว่าอยู่นี่อยากเก็บเงินยากจักหน่อย ตามสไตล์ครับ บ่าวโฮมเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับผมฟังเบิ่งเสียงเครื่องแล้วไปทางเขาหรอวะนี่
เอาเท้า
<laughs> เท่าเท่า
หาหมื่น
<laughs> ฝ่าโอนมากเนาะลีลาเลยเอาขายไปก่อนเนี่ยไม่ต้องแปลงครับมาชนเลย เอ็ม ดี ไป เอ็ม ดี แปลงมาทานครับบาวโฮมครับก็รถสัปเหร่อเดี๋ยวขึ้นมานี่แหละเพราะว่าประกอบแล้วแล้วเขาก็ชิเมาขึ้นครับคันนี้นี่สร้างกำลังมา โมดิฟายครับส่วนคูปต้าก็พร้อมเกี่ยวแล้วพร้อมเกี่ยวยังคูปต้าเฮา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเนาะเมื่อวานก็ไปเกี่ยวสัปเหร่อมัน
โอ้ย
หึ
น่าไล่เดียวอยู่เกี่ยวจนเครื่องมือเนาะ
ไล่เดียวเกี่ยวเครื่องมือโอ้ยแบบนี้บ่ผ่านเลยเนาะ
ไปเอาเอารถกูไปเปรียบเทียบกันไม่ได้
อืม
รถคนละกระดูกเนาะ
นี่กันเดี๋ยวว่าเป็นไหนรถคนละกระดูกสัปเหร่อคนละสูตรเลยมาทานครับนี่บ้านเราอันนี้ก็ช่างที่อยู่เราประจำนะครับเพิ่งมาจากเขมรครับไปสร้างโกดังอยู่ที่เขมรมาครับตายไปสามครับอยู่เขมรเหลือมาเหลือชีวิตกลับมาผู้หนึ่งสำนีกับบุญแล้วเชื่อมยากเปล่าวันนี้ฟ้องในวะ
มัน
แม่นเหรอ
เป็นกองในมันเข้าไป
มันเข้าไปดิอืมช่างเชื่อมครับส่วนปลาเราก็เป็นเราเราเพชรนะครับยางห้นมือนี่แหละเบิดมือเบิดเป็นคำซื่อๆครับบริเวียกได้งานดอกจะน้อยเราก็หาหมองไปอีกตัว
พระ
เอาแป๊บเงี้ยๆมากดเอา
สองคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับตัวนะครับนี่เดี๋ยวรอเลิกเลิกงามยามดีเลิกดีมีไส้ครับพี่น้องจะได้
อืม
ฮะมันเด็กบ่ได้บ่
ขึ้นข้างหน้าก็ต้อง
ขึ้นขนาดว่ามันยังเบาเดี๋ยวนี่เอาตัวนี้
บ้าขึ้นข้างหน้าก่อนตัวเนาะมัน
บ่เอาตัวนี้มันจังใส่ง่ายตัวนี้มันแห้งกว่าเนาะ
นี่เนาะ อ่าเนาะ
เออ
ขึ้นแล้วก็ค้ำมาได้บ่ขึ้นกลางข้างหน้าไหม
อืม
แล้วค้ำไว้อืมป้าโฮมบอกว่าเอามึงนี่แหละบ่ต้องเข้าห่มดอกว่าซั่นปีนี้เพราะว่าเข้าห่มมันเช็คโดน
เป็นเดือนเนาะ
เช็คเป็นเดือนเนาะเข้าห่มเนาะอันนี้กะว่าสามมื้อแล้วไปเลยเฮา
ไป
ไปไสล่ะสารคามบ่เออเห็นรถแกเก่าๆจังซี่นี่ใส่ในนี่ซ้ำป้ายแดงบ่ได้พี่น้องเบิ่งว่าเบิ่งเสาคงเสาข้อเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่พูดอ่ะกงตะแกรงบูทกงบูทคอใหม่หมดเลยครับปลาห่ม
เราบ่ได้ขูดบล่างใช้จระบีคือเขาเลยเนาะ
มันออกคือเนาะ แล้วมึงอยู่หยังตะกี้มึงบ่มาตาจระบีมึงไว้บักหยอง
ของแท้ครับนี่ มีแต่
รถรถเบิดเป็นคือว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดได้
อืม เพื่ออยากได้ครับมีมีสุรสเลยครับคุณ เลี้ยงมาตั้งหลังหมดละรถบดก็มาแล้วล่ะว่าท่านได้รีวิวให้เบิ่งดอกพี่น้องผมเมื่อยครับ เบิ่งหลายแล้วรถบดน่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งมื้อหลังครับ เดี๋ยวจะหน่อยเบาตาก็มาดอก
แล้วเบาใจมาวิจารณ์ให้
เออเดี๋ยวเบาตามารีวิวให้
อะไร
เพราะอย่างเราซื้อรถบดว่าว่าจะบ่ได้ซ่อมบ่ได้ซ่อมมือเก่าล่ะ
ขึ้นเลยเนาะ โอ้มันเป็นลูกคือ
สไตล์เราแบบนี้
ไป
ว่าน้ำมันหยอดบ่ เอาสิเลยบ่ นั่น เออไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ยอดที่ไหน
เอาก็บ่หยอดที่แรกเนาะคุ้มขันมันก็ฝืดแล้วเนาะ
อันอันกลัวมันขี่รถผ่านกลับไปกลับมาอยู่มันบ่มาหยอดไว้
อืม
เป็นไหน
แกเกี่ยวสู่รถจังได๋ว่าสู่แกสองปีเบิ่งสเตอร์ฮอดแต่บ่เบิดแหมบ่มีหม้องสึกผู้ใดเนาะ
ทันทีเลย
เออสองสามปีแล้วแม่นเนาะ
เบิ่งเบิ่งมึงเบิ่งผลงานสัปเหร่อ
สับเลยโอ้รถสับเลยเกี่ยวจังซี่บ่ไม่ใช่เหรอ
แม่นี่นี่แหละมัน้
โอ รถประหยัด
ก็ย้อน ก็ย้อนมันให้เฮา
ห่างเอ้ยให้ยอมมันขายให้เฮาเนาะ
อืม
สูตรใดเนาะนี่ แปรขางเอาตัวนี้เจ้าคือบ่สอดแต่มันไปยาวๆฮอดคือเล็กมันเบิด
เบิ่งจักกับใจมีเขาเฮ็ด
อ๋อ บ่สอดไปฮอดพุ่นเนาะ
เพราะว่าหมุนเพราะว่าหมุนมันงามกว่า
บ่ยากหรอก อืม จัดไป เฮ็ดดีจังบักสังคือเก่าแล้วอ่าสูตรสไตล์เพิ่นเราจวดเอ้าพี่น้องป้อมปามก็บ่ได้บ่ได้เบิ่งง่ายดอกเจ้ารถเกี่ยวนี่
เฮ็ดดีแล้วขาย
เฮ็ดดีแล้วก็ขายบ่ดีก็ขายคือเก่าน่ะครับ
ดีใครดี
เออดีก็ขายบ่ดีก็ขายว่าซั่น
ลูกลูกเริ่มเปลี่ยนใหม่ซะนั่น
เนาะเก่าแล้ว สองสาม ปีแล้วเนาะ เอาคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ